ก็สวัสดีนะครับ พบกับ TUMshop นะครับ ผมช่อง TUMshop นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเรื่องนะครับผม รีเลย์นะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับผม พี่ว่ารีเลย์ตัวนี้ใช้ได้ไหมครับ ทุกๆคนคิดว่ามันใช้ได้ไหมนะครับผม สภาพอย่างนี้นะครับผม ก็คือรีเลย์ตัวนี้นะครับรีเลย์เป็นรีเลย์เสียแล้วนะครับ รีเลย์เสียแล้วแต่นะครับผม แต่ขดลวดของเขานะครับ ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ขดลวดของเขาใช้งานได้อยู่ เพียงแต่นะครับผมทุกๆคนมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่า เป็นสะพานไฟนะครับ สะพานไฟสองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์ห้าขานะครับ ทุกคน เป็นรีเลย์ห้าขา ฝั่งหนึ่งจะเป็นขั้วบวกนะครับ ครับผม ฝั่งหนึ่งจะเป็นขั้วลบนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นอ่าเราจะไปใช้งานนะครับ กี่กี่ขานะครับ ก็ อีกตัวหนึ่งก็ต่อจากอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไปใช้งาน นะครับผม การทำงานก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นรีเลย์สองทางนะครับ นะครับ เวลาเราจะใช้งาน เวลาเราจะเช็ครีเลย์นะครับ ว่าจะเสียหรือเปล่านะครับ เห็นว่าเป็นแบบนี้นะครับ แกะออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับ สมมุติเรา เราไม่ได้แกะเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ นะครับผม เราก็ต่อขั้วนะครับผมแปดสิบหกกับแปดสิบห้านะครับแปดสิบหกกับแปดสิบห้าสมมุติเรามีขั้วแบตอยู่ขั้วบวกขั้วลบ นะครับผมเราก็จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปขา ขาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจิ้มผิด ขาจะเป็นแนวนอนนะครับพี่ ขาจะเป็นแนวนอนนะครับ จะเป็นลายแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับ ตัวนี้รีเลย์ไม่เสียนะครับ แต่ไฟไม่ติดนะครับ สมมุติเรากดสวิตช์มานะครับ สมมุติตัวนี้เราต่อขั้วบวกนะครับ นี่ขั้วบวก เราต่อไปนะครับ ต่อไปนี่ขั้วลบ ขั้วลบเราก็ทำการกดสวิตช์นะครับ อ่ารีเลย์ก็จะสั่งทำงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้สมมุติเราจะใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟวิ่งเข้าแตรนะครับ หรือเข้าไฟหน้าก็ได้นะครับ เราต่อขั้วบวกเข้าตรงนี้นะครับ แล้วสองฝั่งนี้นะครับ เราจะเอาไปใช้งานนะครับ อ่า เราจะไปใช้งานไฟหน้าไฟสูงนะครับ และไฟต่ำนะครับผม อ่า ไฟสูงและไฟต่ำ ตัวนี้ก็จะเป็นสองทางนะครับ เวลาไฟเข้าไปนะครับ ก็จะไปรอนะครับ ไปรอที่จะออกสองฝั่งนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ อ่า แตะขั้ว แตะ แตะสวิตช์ไฟ รีเลย์ก็จะทำงานนะครับ ก็จะสั่งนะครับผม สั่งให้ไฟนะครับไหลผ่าน ให้มาออกนี้นะครับ เสร็จแล้วไฟหลอดไฟก็จะติดนะครับ ตามวงจรนะครับผม แต่นะครับผมตัวนี้นะครับดีเลย์ ดูสภาพนะครับ ดีเลย์มันตอกแตกตอกแตกอยู่นะครับ แต่ สะพานไฟตัวนี้มันมันมัน อ่ามันไปหมดแล้วนะครับ มันมันหลุดนะครับผม ก็คือเราต้อง วัดความต่อเนื่องนะครับ สมมุติเรามีมิเตอร์นะครับผม เราก็ ต่อไฟเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็วัดความต่อเนื่องว่า อ่า มันเกิดความต่อเนื่องกันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เกิดแสดงว่าตัวนี้เสียนะครับ ตัวที่จะวัดก็คือตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับผม ตัวดีเลย์ถอดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการวัดเบื้องต้นนะครับ เป็นวิธีเช็คง่ายๆนะครับผม ที่เช็คง่ายๆหนึ่ง หนึ่งนะครับ เช็คการทำงานของรีเลย์คอยของเขานะครับ ว่าทำงานไหม มีเสียงดังไหมครับ ต่อมาก็ เช็คนี่นะครับ เช็คหน้าสัมผัสนะครับผม ว่าเราวัดโอห์มกันได้หรือเปล่านะครับ สมมติมันไม่เป็นหนักขนาดนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเกิดมดเข้าไปนะครับ มดเข้าไปหรือว่า เราก็เอากระดาษทรายขัดนะครับผม กระดาษทรายทำความสะอาดตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมสำหรับเรื่องรีเลย์นะครับ ก็ ถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอขอบพระคุณนะครับผม แต่ถ้าติดขัดตรงไหนนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ขอ tumshop นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ